24 ชั่วโมง Star Tower Defense EP ที่ 11 ซึ่งคลิปนี้ครับผมจะมาลง story ด่านที่ 23นะผมจะเป็นไงครับเราไปดูกันเลยครับผมไปเลย โอเคครับทุกคนมาครับผมมาเราจะลง story กันนะทุกคนซึ่งในคลิปนี้ผมแค่มาลง story นะครับแล้วก็สุ่มตัวนิดหน่อยนะทุกคนคลิปนี้เนาะโอเคมาดูตู้ซิมีอะไรไหมโอ้โหตัวเอ้ยตัวนี้มาทำ AFK ได้ครับทุกคนใครอยากได้ใครอยากเอามา AFK ก็ลองสุ่มไปเลยครับตัวนั้นนะ ตัวดีนะมันตีเร็วด้วยนะทุกคนตอนนี้ เป็น pass มัน star pass สิผมถึง 80 แล้วทุกคน แล้วก็ได้ตัวใหม่มาเว้ยดูดิ oh my god ตัวนี้เป็นตัว 6 ดาวใช่ไหมทุกคน อยากรู้อยากลองว่ามันจะโหดแค่ไหนตัวนี้ นี่แล้ว EP ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เพชรได้ Stardust ได้เพชรอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลยนะทุกคน มา ซึ่งนี่ตัวนี้ผมลองมาเล่นดีกว่าทุกคนอยากรู้ว่ามันจะโหดแค่ไหนนะ คือจริงๆแทบไม่ใช้หรอกใช้แค่ cooler ผมก็ผ่านแหละ <laughs> เอาไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคขออนุญาตเปลี่ยน op ก่อนละกันนะทุกคน ขออนุญาตเปลี่ยน op ก่อนละกันนะครับผมโอเคครับทุกคนนี่ผมก็มาแล้วทุกคนด่านที่ 23 นะครับผมไปกดสตาร์ทไปเลยครับผมซึ่งน่าจะง่ายทุกคนลองเล่นดีกว่าผมไปเลยโอเคครับผมเข้ามาเกมนะครับอย่างแรกคือวาง speed block ก่อนเลยครับปรับเป็น normal นะขี้เกียจปรับ EX นะ <laughs> ขี้เกียจทำให้มันยากเฉยไม่ได้ผ่านง่ายๆนะจะได้จบเร็วๆโอเค มา เราได้ระวัง speed block ก่อนเป็นแล้วนะทุกคนตอนนี้คือถ้าใครลงไม่เป็นก็ดูตามผมได้นะครับผม คือใช้แค่ cooler จริงๆแล้วแล้วก็พวกตัวนู่นนี่นั่น <laughs> เองครับง่ายมากนะโอเคนี่เป็น wave ที่1นะครับมี15 wave นะสำหรับ story เนาะแล้วก็ ตังคือได้เพิ่มเรื่อยๆครับตอนนี้ผมปิดแล้วใช่ไหมโอเคจะได้ไม่ lag ปิดก่อนจะได้ไม่ lag เอ้ยปิดสิกดแอปก่อนแล้วกันโอเคปิดโอเคปิดเรียบร้อยครับผมครับทุกคนมาเราจะแล้วเมื่อกี้เราอัพ speed block ไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็รอวิ่งมาตรงนี้นะครับผมจะรอวาง cooler นะทุกคนเอารอวิ่งก่อนครับรอวิ่งมา พอตังมาปุ๊บผมอัพปั๊บผมก็จะวาง cooler นะครับ โอเครอก่อนครับผมนะรอสักโอเคกดปึ๊บแล้วก็ตังมาปุ๊บวาง cooler เลย นี่วางครับ วางตัวหนึ่งก็พอมั้งมันก็วาง2ตัวแล้วกันครับกันไว้ก่อนครับจะได้ กันไว้ก่อน <laughs> โอเคแล้วก็ผมขออนุญาตวางไอ้จังนะครับวางตรงไหนดี วางตรงไหนดีวางตรงนั้นเลยไหม วางนู่นเลยกัน <laughs> วางไกลๆเลยโอเคกดปั๊บไปเลยครับโอเค มาใน wave ที่4นะครับทุกคนโอเคตังมีตังก็อัพ speed block ต่อเลยนะครับทุกคน นี่ มาแล้วก็อัพไอ้จังไปเรื่อยครับตอนนี้ ชิวๆเลยครับ wave ที่4เลยนะครับผม cooler ผมทำงานโหดมากตัวดีมากๆครับตัว meta story เลย cooler เนี่ย <laughs> โอเค มาแล้วก็รอครับรออัพตังไปเรื่อยตอนนี้ พอตังเหลือก็อัพไปจังนะครับแต่ตอนนี้ตังผมหมดเกลี้ยงเลยเหลือ320โอเค ไป โอเคที่เหลือก็แค่รอตอน wave ที่5เลยนะครับผม ขออนุญาตเร่ง speed คลิปแล้วกันนะครับเพราะไม่มีอะไรมากตอนนี้ ทุกคนมาครับ ผมขออนุญาตผม up speed ได้เยอะแล้วทุกคนแล้วก็ไอจังเลยนะครับ นี่แล้วก็วาง cooler เพิ่มแล้วกันนะทุกคน วางเพิ่มไปเลย วางเพิ่มไปเลย รอตังก่อนรอตังก่อน wave ที่8ผมอนุญาตวาง cooler แล้วกันครับ ผมขี้เกียจรอแล้ววางทีเดียวแล้วกัน <laughs> โอเค เราขออนุญาตรอตังก่อนกันนะครับ เคยวางตัวใหม่ไปแล้วแต่ผมยังไม่ให้ดูเลยทุกคน ไม่เป็นไรหรอก โอเค โอเค แล้วก็จริงๆ ไอ้ slow ผมเอามาทำไมเนี่ย ผมเอามาไม่ได้ใช้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> เอามาประดับประดับเฉยๆนะครับเกอัพ cooler แล้วกันนะทุกคน ยังอัพไม่ตันครับไม่มีตังค์ตอนนี้ รอตังค์ก่อนนะครับ wave ตอนนี้ wave ที่9นะทุกคน ตังค์มาอัพ speed มาก่อนต่อ อัพไปจังต่อเลย แล้วก็มาอัพ cooler ต่อครับ ให้ตันไปเลยแล้วก็กดนี่โคนมาเลย แค่นี้ก็ชิวแล้วทุกคน <laughs> โอเค ที่เหลือแล้วก็แค่รออัพ cooler ไปเรื่อยนะครับ ขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะเมื่อกี้ผมเปิดทำไมไม่รู้ โอเค มานี่ตัวใหม่นะครับ ตัวที่ผมได้มาเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวใหม่หรอก นี่เป็นไงทุกคน damage ไม่ได้แรงมากแต่ก็ ก็ได้อยู่ครับ <laughs> วงถือว่าใหญ่อยู่นะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ก็พอได้อยู่ damage <laughs> โอเค มาเปิดเอฟเฟกต์ดูให้ดูนะทุกคนดูเอฟเฟกต์นะ นี่เป็นไง ถือว่าสวยอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเป็นตัวฟรีนะทุกคน ผู้เล่นใหม่ใครแบบได้แล้วก็ถือว่าตัวดีอยู่นะ โอเค แล้วก็อัพ speed wagon ต่อแล้วก็มาตั้งเหนือก็มาอัพไอจังนะครับ ไอจังเสร็จก็มาอัพ cooler นะครับผม อัพ cooler ไปเลยไอตันตัวที่2อัพไปเลยเอาเรียบร้อยตันแล้วก็กดโคนมันเลยนะทุกคนเป็นไงทุกคนดู นี่วางอัพอัพอัพไปอัพไปตัง200,000อัพชิวๆนะครับปึ้ง อัพไปเลย โอ้โห ตังผมหายวับไปเมื่อกี้โอเคอัพไปนะครับตอนนี้ตังผมเยอะนะครับมันจะอัพได้ครบไหมทุกคน คิดน่าจะอัพได้ครบทุกตัวหรือเปล่า อุ้ยครบทุกตัวเลยว่ะ8ตัวอัพได้ครบทุกตัวแล้วเมื่อกี้ตัง200,000ผม คือตังเพิ่มไม่เรื่อยครับ wave ยังไม่จบนะ โอเคอัพไปครับโอเคตอนนี้ผมอัพ cooler ตันทุกตัวแล้วนะทุกคน ที่เหลือก็คือแค่รอครับ คือแค่รอจริงๆเลยทุกคน ใครจะวางตัวอะไรก็เพิ่มก็แล้วแต่ครับผมวางโดฟลามิงโก้เพิ่มไม่ใช่โดฟลามิงโก้วางคาตาคูรีเพิ่มนะก็ได้ นะครับวางเพิ่มไหมให้มัน slow เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คือผมไม่รู้ผมจะวางตัวอะไรผมก็เลยวางไปเลยแล้วกัน <laughs> จริงๆไม่ต้องวางนะครับ slow เนี่ยถ้าแบบว่ามี cooler อัพตันทุกตัวแล้วเนาะ วางไว้ก็ได้นะแล้วแต่ทุกคนเลยวางอะไรก็วางไปเถอะนะ <laughs> โอเคที่เหลือก็แค่รอครับขออนุญาตกอไปเลยนะคน โอเคครับเนี่ยเหลือแค่บอสแล้วนะทุกคนไอ้บอสตายจบแล้ว จบแบบง่ายๆ easy นะคน <laughs> คือผมต้องเล่นอีก5ตาใช่ไหม เยี่ยมจริงๆเลย เล่นอีก5ตาโอ้ my god ขี้เกียจเล่นแล้วโอเคนี่เป็นตาที่2หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ผมลงกี่ตาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ cooler ผมเหลือแค่บอสตอนนี้เหลือแค่บอสแล้วทุกคนแล้วก็ตัวแอร์อีกนิดๆหน่อยๆแล้วก็บอสตายแล้วก็คือจบแล้ว บอสตายคือจบแล้วโอเคผ่านแล้ว อะไรวะ พีนี้เป็นแล้วกันครับนี่ก็ได้ Stardust มาอีก3อันแล้วก็ได้ตัวมาเพิ่มด้วยนะทุกคนมา โอเค เราก็มาเล่นต่อเรื่อยๆทุกคนเหลือแค่บอสเหมือนเดิมนะแล้วบอสก็ตุยเรียบร้อย <laughs> วางทันจิโร่ไปด้วยวางทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> วางทำอะไรทันจิโร่ โอเคแล้วบอสจบหรือเปล่า จบหรือยังโอ้จบแล้วว้าวเยี่ยมจริงเลย อะไรครับเนี่ยกดโคตรง่ายเลยครับ <laughs> ไอ้จบแล้วได้เพิ่มอีก3 Stardust เรียบร้อยเย้ ชึบอันนี้เป็นตาเท่าไหร่กันไม่รู้นะครับทุกคน มา โอเคผมวางทำไมไม่รู้ครับสำหรับ <laughs> ทันจิโร่แล้วเมื่อกี้วางทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยวางทำไมไม่รู้เหมือนกันทันจิโร่ วางเพื่อเพิ่ม damage หรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน คือวางเพราะผมเหงาผมไม่รู้ผมจะวางอะไรดี <laughs> โอเคบอสนี่บอสก็มานะครับผมแล้วเลิกผมก็วิ่งชนบอสไหม ชนหรือยังชนสิชนปังโอ้โห เลือดหายครึ่งปังอีกทีหนึ่งตาย <laughs> จบ อะไรวะมันจะ easy ไปหรือเปล่าครับ แหมเยี่ยมจริงครับผมโอเค ชึบอ๋อแล้วก็ใครที่แบบว่า มันไม่เหมือนคลิปกาไปที่เหมือนคลิปสอน ก็จริงๆก็ผมก็ไม่ได้ตั้งใจทำเหมือนคนอื่นเขานะคือกาไปเทพก็คือทำในแบบผมก็คือผมที่บอกทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้มันแบบคอนเทนต์มันเป็นไปได้เรื่อยๆครับไม่ใช่แบบว่าทำแป๊บเดียวแป๊บสองสามคลิปจบมันก็ไม่ใช่คืออยากให้มันไปได้เรื่อยๆนะทุกคน ไม่ใช่แบบทำแบบแป๊บเดียวมันจบมันก็ว่างงานไปเกินเนาะโอเคนี่ก็จบแหละ <laughs> โอเค มาที่เรือผมก็ขออนุญาตแบบว่าเร่ง speed คลิปเลยด้วยกันนะครับผมไปเลย โอเคครับเมื่อกี้ก็จบไปแล้วทุกคน คือตอนนี้ผมมีอยู่ 400 Stardust เว้ย มันต้องได้เลยไหมอะสำหรับตัวนี้อะ คือตัวที่ผมอยากได้มากเว้ยทุกคน ผมได้ตัวนี้มาแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรผมต้องการตัวนี้มากทุกคน หมายเลข17นี่อ่ะ ผมขอได้ไหม ไปสุ่มไปเลย เสีย Stardust ถ้าไม่ได้ผมนะ ถ้าไม่ได้นะ ต้องได้แล้วไหม สุ่มไป สุ่มต้องได้ไหมโซโลมาทำไม สุ่มเออหือโซโลอีกแล้ว ชึบตัวอะไรเมื่อกี้มองไม่ทัน โอ้โห ไอ้โอซบมาทำไม โอ้โหรอบแรกก็ไม่ได้รอบแรกเกลือโอเคไอ้สุ่มฟรีนะทุกคน ไปเลยไปเลยสุ่ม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  เชิบเอ้ยอู้หนูดำเอ้ย <gasps> ได้แล้วครับทุกคน ตัวที่ผมต้องการมากคือมันตีเร็ว คือมันตี1วิไง มันก็ทำง่ายด้วยนะครับสำหรับการเอาไปตัดอีโวมันอีโวง่ายมากนะ โอเค นี่ผมเหลือ200 Stardust ไหมทุกคน เก็บไว้ก่อนดีไหม หรือว่าทำอะไรดีก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค นี่ผมได้มาเลยนะครับ กดล็อกไปเลย เนี่ยมันใช้อันเนี้ยนะครับ อันนี้หาง่ายมากครับทุกคน มันคือเป็นด่านที่ลงง่ายมากนะครับ จริงๆเดี๋ยวผมค่อยเอาไปลงคลิปด้านหลังอื่นๆแล้วกันนะทุกคน คลิปนี้ก็แค่ลง story เฉยนะ มา มีตู้ที่ผมต้องการเลยไหมทุกคน ตู้อะไรดีวะ คือตอนนี้ตู้เพนเข้ามา แต่ผมไม่อยากได้อะไรเท่าไหร่อ่ะ มันทำยากอะเพนอะ ตู้กัดผมก็แค่ทำยากเหมือนกัน ตู้ลูฟี่ เออว่ะ ผมมีเอสนี่หว่าทุกคน ผมสามารถลงได้เว้ย ถ้าผม EVO S อ่ะ ขอสุ่มแล้วกัน คนลูฟี่ผมจะได้ไหมนะทุกคน ดูกันครับผมจะได้ลูฟี่หรือเปล่านะอุ้ยโหดูจากทรงแล้วนะ <laughs> เหลือ5 Stardust <laughs> สุ่มไปกันถ้ามันไม่น่าได้แล้วจริงๆ <laughs> คือผมหมดไป200 Stardust แล้ว ผมสุ่ม5 Stardust มันได้คือ อะไรครับเนี่ย คืออะไรคือฮะ อะไรวะ อยู่ๆมันก็ได้ลูฟี่แบบงงๆ อะไรอ่ะ งงจริงๆเลย <laughs> โอเค มาแล้วก็ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปลงคลิปอื่นเลยกันทุกคนว่าเงียบจริงๆเลยทุกคน <laughs> อยู่ดีก็ได้นะทุกคนคืองงมาก5 Stardust เป็นไปได้ไงโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายปุ๊บ
ทำตัวเสลอคิดว่าหล่อมากมั้งทำตัวสะทุนคิดว่าเท่มากมั้งบอกว่าตัวเองดีอย่างงู้นดีอย่างนี้กูถามหน่อยทำแบบนี้คิดว่าหล่อมากมั้งโทไอ้กระจอกคิดว่าเจ๋งมากมั้งสัตว์บอกกูเฮียเออมึงดีมากมั้งมีดีแต่พูดคำสรุปกันกระทำเขาขี้หนูโทไอ้หอกคิดว่าหล่อมากมั้งเอากูไปพูดคงสนุกปากอะอยากจะเข้าเฟรมแต่กูหยุดฉากอะมึงเป็นได้แค่ตัวประกอบไม่มีวันเจอคำตอบเพราะยังไงกูก็สุดกว่าอยากเก็บความลับแต่สุดหลุดปาก